นี่หางเครื่องสาวผู้ใดว่าอหย่างก็โนด
ผมงอกตัวผมอุ้ยแง้งแวนก็หึง
<laughs> อันอหย่างก็ดอเขาว่าตายเบิดละบ่ติ
เด้าระเบิดเด้อสายยาข่อยเจ้าจักหน่อยตัวสิ เว้าได้ระบ่
ได้แล้ว
ตายว่าเขาระบ่
เอาเลย
เอาออกเนี่ย
เอาออกมาได้
เอาออกว่าไรบ่ต้องเอาออกเอาออกเฮ็ดอิหยังเฮ็ด หัว
อืม
ผู้ใดบ่มาเบิ่ง เอ้ยยุงไปใส่ปะ อิหยังก็กูคือสิมาดังตอนเฒ่าว่าที่เพิ่นว่า
อิหยังก็ว่าจัง
เอ้อ บ่อยากหัวเจ้า
อย่าเอาออกได้แม่นได้บ่เป็นตาออก
นอนนอนเอ็นกล้องละแอบว่ะ
นะ เอาว่าบ่หันตายเด้อติ
บ่ทันตายแล้วเด้อ
เว้าได้ดอกบ่
เว้าได้เดียว เยี่ยว เต้นโซกันน่ะ
เต้นบ่ได้ลืมแล้ว
เปิดเพลงสุดท้าย
ท่าอาราบิกบ่เงือกเงือก
บ่หันตายดอกจ้า
เออ
หันเท่า
เจ้าจากปีกว่ายายดวง
ไฟแหลกแย้มแย้มปลาลง
เจ้าจากปี
ห้าสิบ ห้าสิบสองแล้ว
ใกล้ได้เงินกูเท่าแล้วตัวนี้อะ
ไก่แล้ว
อีกแปดปี
แป๊บเดียวเด้อแปดปีนั่น
จะมาเบาเด้อหาว่าจะฉัน บ่ยิ้มก็ตายดีจ้ะ ผู้ใดกับพ่เก่งทอยาย
จะไปเป็นหางเครื่องจักปี
อู้หลาย
ย้ายหม้อยังไงดอกเงินที่เขา
เป่าคัก
หลายปีแล้วไปเต้นอยู่นี่
เออ
ขนาดสารคาม
ตลกว่าสันเห็นหน้าเจ้าของเนาะเอ็นตาเจ้าของในโทรศัพท์เอาให้เบิ่ง
สารคามเด็ดลำเบินตีสมัยแต่พุ่นละ สามหำ
แม่นตั้งแต่สมัยนี้ก็ตั้งแต่สมัยผม
ซุมือ
สามสิบปีบ่วะประมาณสามสิบปีปะ
โอ้แต่แต่ฟ้าสีข้ามกระโดนแล้วเนาะ แต่ฟ้าสีข้ามกระโดนแล้วดิไปเต้นน้ำน่ะนะ
ทำไมได้กี่นิดเต็ดสาระ สารคามเพชรล้ำสิ่งสุด
อืม <laughs>